สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่กำลังรับชมคลิปอยู่ในขณะนี้นะครับ คลิปนี้นะครับเห็นชื่อคลิปก็พอจะรู้ใช่ไหมครับ ว่าเป็นคลิปที่ผมจะมาสอนการใช้งานโปรแกรม Procreate อย่าเรียกว่าสอนเลยนะครับ เรียกว่ามาแนะนำเครื่องมือดีกว่านะครับ เพราะผมเห็นว่าในกลุ่มไม่ว่าจะเป็น Procreate Thailand Society นะครับ หรือว่าในเพจของผมก็ตามนะฮะ ใน Inbox นะ คนก็จะแวะเวียนเข้ามาถามกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ถึงการใช้งานบ้างหรือปัญหาในการใช้งานบ้างนะครับ แปลว่าหน้าใหม่ที่เพิ่งเริ่มนะครับ หยิบจับโปรแกรม Procreate เนี้ยนะครับ ก็เริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็จะเจอคำถามที่ คล้ายๆเดิมบ้างนะครับ หรือเป็นคำถามใหม่ๆบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมารวบรวมนะครับ แล้วก็จะมาแนะนำในคลิปนี้ดีกว่านะครับผมหวังว่านะครับ ถ้าดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับ อาจจะพอหยิบจับหรือใช้งาน Procreate ได้มากขึ้นนะครับผมโอเค ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดโปรแกรมกันก่อนนะครับ ปึ๊บ หน้านี้นะครับ หน้าแรกเลยที่เราเข้ามาเขาเรียกว่าหน้าอัลบั้มหน้าแกลเลอรี่นะครับ ง่ายๆคือหน้าที่เราไว้เก็บงานแหละนะฮะ ก็จะมีงานที่เราสร้างมาเยอะแยะมากมายนะครับผมโอเคทำอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้คืองานนะ เริ่มแรกเลยนะครับ เราอยากจะดูงานเราขยายอย่างนี้ได้เลย แล้วเราเลื่อนไปดูงานต่อไปได้ครับถ้าเราอยากปิดเราก็บีบเข้ามาแค่นี้นะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องกดแล้วให้เข้าไปในโปรแกรมนะครับโปรแกรมคืออะไรเวลากดมันจะเด้งมาที่หน้างานอย่างนี้ เรียกว่าหน้าต่างงานแล้วกันนะครับ ถ้าเราจะออกไปสู่หน้าเดิมเมื่อกี้กดตรงนี้นะครับ เห็นไหมเราไม่จำเป็นจะต้องกดเข้าไปแบบเมื่อกี้นะเราขยายไปเลยทางออกมาดูได้เลยโอ้สวยงามหมุนได้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วดูเสร็จก็ปิดไป ต่อมานะครับ ตัวไฟล์นะครับ เรากดค้างไว้เราสามารถ move ได้ครับ นี่ จัดระเบียบนะครับ move ได้อย่างนี้ เห็นชื่อไหมครับ ชื่อนะครับก็จะมีชื่องานแล้วก็เป็นไซส์งานนะครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้แต่ เปลี่ยนเลยนะครับ นี่ เลย ก็เปลี่ยนชื่อเรียบร้อยนะครับผม นี่ ทีนี้เราอยากจะทำอะไรได้อีกนะครับ เอานิ้วนะครับสไลด์ จะมีคำว่าแชร์ มีคำว่า duplicate มีคำว่า delete แชร์นะครับก็คือการแชร์ export ไปนะครับการ duplicate นะครับคือการเพิ่มงาน delete คือลบไฟล์นี้นะครับผมมาดู duplicate กัน เห็นไหมครับ ตัวงานมี 2 อันเพิ่มขึ้น Delete ลบ จะมีให้ cancel กับ delete ก็ delete ไป ไฟล์ก็หายไปแล้วนะครับ ดูดีๆนะครับ ถ้าเราลบไปแล้วนะครับ เอากลับมาไม่ได้นะครับผม ทีนี้แชร์ล่ะ ลองกดดูครับ เขาก็จะมีนะครับไฟล์ format ให้เราเลือกนะครับ เป็น Procreate นะครับ เป็น Photoshop นะครับ เป็น PDF ไฟล์ เป็น JPEG ไฟล์รูปภาพ เป็น PNG ก็เป็นไฟล์รูปภาพนะครับ ถ้าพื้นหลังนะครับ เราปิดพื้นหลังไปนะครับ เป็นพื้นหลังโปร่งใสนะครับ ภาพก็จะโปร่งใส ที่ไฟล์นะครับ ก็เป็นไฟล์รูปภาพนะครับ ที่เอาไว้สำหรับเวลาส่งลงพิมพ์นะครับผม Animate GIF นะครับ ก็คือถ้าเราสามารถจริงๆ Procreate สามารถทำ Animate ได้ด้วยนะครับผม แล้ว Export มาเป็น GIF ไฟล์ก็ได้นะครับ เป็น PNG ไฟล์ก็ได้เป็นภาพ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 เหมือนเป็น step by step นะครับ เป็น MP4 คือเป็นวิดีโอเลยนะครับผม แล้วก็ Animate HEVC นะครับ ก็เป็น ตัวไฟล์ Animate อีกสกุลหนึ่งนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับนะ Procreate นะครับ ก็คือเวลาเรามี layer อะไรใน Procreate นะครับ เราก็ Export เป็น Procreate เพื่อโยนเข้าไปใน iPad เครื่องอื่นๆก็ได้นะครับผมก็จะเข้าไปสู่โปรแกรม Procreate ได้เลยนะครับ PSD นะครับ พอ Export ไปก็สามารถไปเปิดในโปรแกรม Photoshop ได้ หรือก็เปิดในโปรแกรมProcreate ได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมนะ PDF ไฟล์ก็เป็นการแพ็คไฟล์นะครับผมมันเป็นไฟล์เอกสารนี้นะครับผมJPEG ที่บอกเป็นไฟล์รูปภาพนะฮะประมาณนี้นะครับในการแชร์ เดี๋ยวลองสักอันหนึ่งนะครับ สมมุติว่าเป็น JPEG ละกัน เขาจะให้หานะครับว่าเซฟไปที่ไหนอะไรยังไงนะครับถ้าเราเซฟลงเครื่องนะครับแล้วก็ save image เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ รูปเมื่อกี้นะครับปุ๊บ อยู่นี่แล้ว ก็อยู่ในเครื่องเรานะครับการ Export ไฟล์ประมาณนี้เราก็เอา ไปสามารถไปแชร์ในโซเชียลมีเดียต่างๆ ได้ตามที่เราต้องการนะครับผม ทีนี้ต่อมาเราทำอะไรได้อีกนะครับ นอกจาก move แก้ไขการแชร์แล้วนะครับ เรารวมได้นะครับ สร้างเป็นโฟลเดอร์เป็นแบบนี้ วิธีการนะครับ ลากนะครับ ใส่เข้าไปเลย มันจะขึ้นนะครับ ชื่อว่า stack นะครับ เปลี่ยนชื่อได้นะครับ เป็นอะไรดีล่ะ portrait ถ้าเรามีงานหลายประเภท เป็น portrait เป็น landscape เป็น animation เป็นการ์ตูนอะไร แล้วก็สร้างกรุ๊ปสร้างกล่องไปคลิกเข้าไปข้างใน มี 2 งานแล้ว สองงานแล้วก็จัดระเบียบข้างในได้อีกนะครับทีนี้ เราต้องการไฟล์ต่อมาแล้วก็ลากเข้าไปครับ แต่ต้องรอก่อนนะ รอก่อน ถ้าไม่รอเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้นะ เห็นไหมครับ มันไม่เข้านะครับ มันไม่เข้า เราต้องรอก่อน แล้วค่อยทิ้งข้างใน นี่งานก็เข้าไปอยู่หมดแล้ว ทีนี้เราจะเอาออกมาได้ยังไงนะครับ เราไม่ต้องการให้อยู่ในกล่องแล้ว เราก็ลากรอก่อนเหมือนกัน ไม่รอเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมไม่ไป ไม่ไป ถ้าเราจะเอา2งานนะครับ แตะ ดูใหม่นะครับ ลากนะครับ แตะ เอาออกมาปล่อย อยู่แล้ว เห็นไหมครับ ลากออกมา เหลืองานเดียวแล้ว ปล่อย นี่งานก็ออกมาหมดแล้วนะครับ นี่คือการจัดโฟลเดอร์นะครับผม ทีนี้นะครับเราสามารถที่จะกดข้างบนนี้นะครับ 3 ตัวนะครับ select import photo ได้อีกนะครับผมมาดูที่ photo ก่อน photo ก็เหมือน import นะครับ import ก็คือไปเรียกไฟล์จากข้างนอกเลยไม่ว่าจะเป็น Google Drive Dropbox อะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้า photo ก็คือเรียกจากในเครื่อง เอารูปเข้ามา นี่ รูปนี้ก็เข้ามาแล้ว จากแกลเลอรี่ที่เรา export งานไปเมื่อกี้นะครับผมdelete ถ้า select ล่ะ พอกดปุ๊บ มันก็จะให้เราเลือกนะครับ ว่าเราต้องการ อะไรบ้าง และทีนี้มันก็จะมีคำเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับ เอาใหม่นะ กด select ก่อน เรายังไม่ได้เลือกอะไรคำตรงนี้ยังไม่สว่างนะครับ พอผมกด1อัน มันจะบอกว่าจะ preview อันนี้ไหมล่ะ หรือจะแชร์ จะ duplicate นะครับ ก็ทำหน้าที่คล้ายๆกับที่เราสไลด์เมื่อกี้ แต่ถ้าเรากด 2-3 อันปุ๊บ มันจะมีคำว่า stack ก็เหมือนการสร้าง Group Folder แบบเมื่อกี้แล้วฮะ ประมาณนี้ โอเค อันนี้คือหน้า Gallery นะครับ เราก็บริหารจัดการมันนะครับผม